ฮัลโหล สวัสดีค่ะทุกคนกลับมาพบกับช่อง Tong Tisakavee อีกแล้วนะคะ อาทิตย์นี้นะคะตองก็จะมาในลุคแบบว่าเป็น cat eye นะคะทุกคนแต่ว่าจะเป็นแบบเหมือน cat eye กลับด้านนะคะ ก็เหมือนเราจะแบบเล่นสีตรงใต้ตานะคะ มากกว่าตรงบนเปลือกตาเนาะก็จะเป็น reverse cat eye makeup นะคะวันนี้เนาะช่วงนี้ลุคนี้นะคะก็จะ in trend หน่อยนะ เพราะว่าเห็นบล็อกของต่างประเทศเขาแบบทำเยอะมากๆเลยนะคะ วันนี้ตองก็เลยจะมาลองทำดูนะคะ ทุกคนเสื้อเซอร์ก็จะเป็นแบบทรงผมก็จะออกแนวแบบแฟชั่นนิดหนึ่งนะคะ ไปดูกันเลยค่ะ ก่อนอื่นเลยนะคะตองก็จะมาลงเป็นตัวรองพื้นก่อนเลยนะคะ ทุกคน ต่อไปเลยนะคะตองก็จะมาลงด้วยคอนซีลเลอร์นะคะ เหมือนเดิมเลยนะคะ จะลงไปช่วงนี้แล้วก็นี่เลย ให้หน้ามันดูยกขึ้นนะคะ แล้วตองจะลงช่วงรอยสิวด้วยนะคะ ช่วงนี้ตองเป็นรอยสิวเยอะมากๆเลยเนาะ แล้วเดี๋ยวต่อไปเลยนะคะตองก็จะมาลง contour แบบเนื้อครีมนะคะ ทุกคนเพราะรู้สึกว่ายิ่งมัดผมขึ้นแบบนี้นะคะ มันไม่มีอะไรมาปิดหน้า เราก็ต้อง shading หน้าให้มันดูเป็นกรอบดูตอบขึ้นนะคะ ลงผลิตภัณฑ์ครีมเรียบร้อยแล้วนะคะ ต่อไปต้องจะมาเซตหน้าด้วยแป้งฝุ่นนะคะ เราจะมาทำเป็น reverse cat eye นะคะ ทุกคนก็จะมาเริ่มกันเลยนะคะ มันเป็น signature ของช่างแต่งหน้าคนหนึ่งที่ดังในต่างประเทศอะตองจำไม่ได้เดี๋ยวตองจะขึ้นไว้ให้ตรงนี้นะคะ แล้วนางก็แบบเป็น signature ของนางก็เลยแบบปังอะอยากแต่งตาม you know เดี๋ยวจะมาเริ่มกันเลยค่ะ ตองจะใช้เป็น palette นะคะของ James Charles เหมือนเดิมเลยนะคะ จะใช้สีน้ำตาลนะคะ ลงที่เปลือกตานะคะ เพราะว่าเปลือกตามันจะไม่ได้ดูมีอะไรมากมายนะคะ ก็จะลงสีน้ำตาลลงไปนะคะ feel แบบคัดเบ้านิดนึงอะไรอย่างงี้เนาะ เมื่อเราลงเปลือกตาเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ ต่อไปตองจะมาเขียนอายไลเนอร์นะคะ ใต้เปลือกตาเลยนะคะ ตองใช้แปรงนะคะในการเกลี่ยนะคะทุกคน แล้วตองก็จะใช้อายแชโดว์นะคะของ Palette James Charles นะคะช่วยในการเกลี่ยแล้วก็ให้มันอยู่เซตตัวด้วยนะคะเพราะว่าถ้าลงแค่อายไลเนอร์อากาศบ้านเรามันร้อนนะคะทุกคนแล้วมันอาจจะเยิ้มหรือว่าไหลก็ได้นะคะเราจะใช้อายแชโดว์สีดำนะคะในการช่วยเนาะ ตองก็จะใช้มาเป็นแปรงที่มันให้สำหรับกรีดอายไลเนอร์นะคะก็จะดึงตรงนี้ขึ้นนิดนึงเนาะ แล้วก็เก็บหัวตานิดนึงนะคะให้มันดูเฉี่ยวออกมาเนาะ ตอนใช้อายไลเนอร์นะคะในการเขียนข้างบนนะคะทุกคน จะใช้ฝุ่นอายแชโดว์สีดำในการเก็บโคนขนตานะคะ เดี๋ยวต่อไปนะคะตองก็จะมาใส่ glitter นิดนึงนะคะขอความมีแบบ glitter เบาๆนะคะทุกคนบนเปลือกตานะคะ เดี๋ยวไปทำอีกข้างหนึ่งเดี๋ยวกลับมาจ้า เราก็กลับมาแล้วนะคะกับตาแบบนี้นะคะดัดขนตาแล้วเราก็จะมาปัดมาสคาร่ากันเลยนะคะ มาปัดขนตานะคะของ Maybelline แล้วก็ของมาสคาร่าเขียวนะจ๊ะ ติดขนตาปลอมนะคะทุกคนช่วงหางตาเหมือนเดิมนะคะให้ตามันดูแบบดูเฉี่ยวดู cat eye ขึ้นมากกว่าเดิมนะจ๊ะ
นี่เลยนะคะ คมมาก
ตาเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะทุกคนต่อไปตองจะมาเขียนคิ้วนะคะเราจะเขียนคิ้วด้วยดินสอเขียนคิ้วนะคะเราก็จะปัด ขึ้นไป แล้วเราก็จะปัดเกลี่ยๆนิดนึงเนาะจะไม่เน้นคิ้วที่หนามากเท่าไหร่นะคะเพราะว่าตามันหนักแล้วนะคะมีคิ้วหนักอีกก็จะแบบกระไรอยู่นะคะทุกคนต่อไปก็จะใช้มาสคาร่านะคะสีน้ำตาลนะคะปัด ลงไปนะคะ เนี่ยค่ะก็จะเป็นฟูๆขึ้นมานะคะ คิ้วเคิร์ลก็เสร็จไปเรียบร้อยแล้วนะคะ ตองก็จะมาลง contour นะคะ ให้กรอบหน้านะคะ ดูชัดมากยิ่งขึ้นนะคะ เราจะมา contour จมูกด้วยนะคะ ให้มันพุ่งนะ แล้วต่อไปนะคะตองก็จะมาปัดแก้มนะคะ แก้มเราจะไม่ให้แดงมากเท่าไหร่นะคะ ก็แบบขอแบบมีสีมีสันนิดหนึ่งนะคะ ประมาณนี้ก็พอเนาะ ทุกอย่างการแต่งหน้าแบบ cat eye แบบนี้นะคะ ตองจะลงให้มันเฉียงแบบ 45 องศาทุกอย่างนะ มันจะทำให้หน้าเราดูแบบยกกระชับขึ้นไปแบบนี้นะคะ หน้าก็เรียบร้อยไปแล้วนะคะ แล้วก็จะมาลงลิปนะคะ ช่วงนี้ต้องติดการเขียนแบบขอบปากมากเลยนะคะ ทุกคน มันจะทำให้ดูปากดูแบบเบิร์นดู burn ออกมานะคะ จะใช้ลิป for you two นะคะ จะไม่ได้ดู matte เกินไปนะคะ ทาดา ก็เสร็จไปเรียบร้อยแล้วนะคะ ทุกคนกับลุคนี้นะคะ เป็นลุค reverse cat eye makeup นะคะ หรือว่าแต่งหน้า cat eye แบบย้อนกลับนั่นเองนะคะ ถ้าใครนะคะอยากเปลี่ยนสีตรง cat eye เป็นสีฟ้า สีชมพู สีม่วงอะไรก็สามารถเปลี่ยนได้เลยนะคะ ไม่จำเป็นต้องเป็นสีดำนะคะ อาจจะเปลี่ยนไปตามชุดหรือว่าตาม mood and tone แต่ละวันนะคะ ก็สามารถทำได้นะคะต้องรู้สึกว่ามันแบบมันสวยนะทุกคน มันดูมีเสน่ห์อีกแบบหนึ่งเลยนะคะ ทุกคนต้องชอบมากๆเลยนะคะ กับลุคนี้ ถ้าแบบมีโอกาสไว้แบบไปเที่ยวหรือปาร์ตี้นะคะ อาจจะแต่งลุคนี้ไปก็ได้นะคะ ทุกคนทรงผมเอยใดนะคะ ถ้าใครชอบลุคนี้นะคะ ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ แล้วก็กด subscribe ให้ตองด้วยนะคะ อยากให้ตองทำลุคไหนนะคะ คลิปแนวไหนก็คอมเมนต์ไว้ใต้คลิปด้านล่างได้เลยนะคะสำหรับอาทิตย์นี้ไปแล้วนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย